ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่2นะคะของรู้ทันการเมืองไทย ในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านถึงสถานการณ์ทางการเมืองในตอนนี้เลยนะคะ ที่ต้องบอกว่าเรื่องร้อนๆเนี่ยก็เข้ามารัวๆเลย กับล่าสุดที่นายทะเบียนพรรคการเมืองนะคะ โดยเลขากกตเนี่ยได้ออกมาให้ข่าวนะคะว่าคดียุบเพื่อไทยเนี่ยมีมูลนะคะเกี่ยวกับกรณีที่คุณทักษิณเนี่ยครอบงำแต่เรื่องนี้เราจะเก็บไว้ให้คุณผู้ชมต้องติดตามตอนท้ายๆ เพราะว่าในช่วงต้นเนี่ยจะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่นายกแพทองธารเนี่ยถูกร้องในกรณีของคุณทักษิณผู้เป็นบิดาเนี่ยได้รับสิทธิ์รักษาพยาบาลดีกว่าผู้ต้องขังรายอื่น เดี๋ยวพูดคุยกันนะคะกับดร.ดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมและอีกหนึ่งท่านร่วมพูดคุยกันท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะ สวัสดีค่
สวัสดี
ครั
ะ
ครับสวัสดี
บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับดรขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับท่านครับ
เริ่มกันที่กรณีคำร้อง ที่มีการแนบเรื่องของรายงานจากกสม.
ครับ
เข้ามาก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ
ครับ
คือเรื่องนี้ถ้าเราไปดูหลักฐานที่ทางคณะนิติชนเชิดชูธรรมเขาได้มีการประกอบไปเนี่ยก็คือรายงานที่กสม.แถลง
ครับ
ผู้ถูกร้องที่1ก็คือเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ
ครับ
ผู้ถูกร้องที่2เนี่ยคือโรงพยาบาลตำรวจ เท่าที่ทางดร.ดูเนี่ย
ครับ
เห็นปมอะไรที่ทำให้มองว่าเอ๊ะคุณทักษิณได้รับการรักษาที่ดีกว่าผู้ต้องขังรายอื่นบ้างล่ะคะ
ก็เป็นประเด็นที่ อยู่ในคำร้องคุณธีรยุทธ์นะฮะเรื่องนี้แล้วก็เป็น
เรื่องนี้ก็อยู่ด้วย
ประเด็นแรกเลยที่ชูธง ที่ผมเห็นว่า6ประเด็น6การกระทำของคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยที่ถูกไปร้องให้ยุติการกระทำเนี่ยนะฮะ เขาเอาเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นเรื่องแรก นะเพราะเหตุว่าเรื่องนี้แหละหลักฐานชัดเรื่องนี้แหละมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำเสนอ หลักฐานและความเห็นประกอบข้อกฎหมายเนี่ยอย่างชัดเจนไปแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่อง หัวหมูทะลวงฟันเป็นเรื่องหัวจรวดสำหรับบุกไปอย่างเรื่องอื่นได้นะแล้วก็ตัวละครที่
อืม ใช่ครับใช่ครับ
คุณธีรยุทธ์ร้องเนี่ยก็คือ คุณทักษิณเนี่ยเป็นหลักนะ ประกอบด้วย ประเด็นที่2ถึงประเด็นที่6เนี่ยก็จะมีพรรคเพื่อไทยเข้ามาร่วมถูกไหมครับกลายเป็นว่าคุณทักษิณใช้พรรคเพื่อไทยไปก่อให้เกิดการ ล้มล้างการปกครองนะฮะ ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น2ภาพนะที่จะต่อกันก็ได้ ระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นเนี่ย เป็นของไทยนะซึ่งต่างจากประเทศอื่น นะแต่อย่างไรก็ดีมันจะต้องมี2ส่วนด้วยกันก็คือความเป็นประชาธิปไตยและมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขประเด็นแรกนี่ก็เล่นเลยว่าถ้า เซาะก่อนบ่อนทำลายสถาบันหลักคือสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยตรงนี้แหละมันก็ทำให้ระบบมันเสียไปทั้งระบบเหมือนกันใช่ไหมฮะก็เป็นการล้มล้างได้แต่ประเด็นที่2ถึงที่4เนี่ยก็มาพูดถึงเรื่องความเป็นประชาธิปไตยซึ่งเป็นหลัก นิติรัฐนะฮะเรามี รูปแบบการปกครองระบบรัฐสภาเรามีพรรคการเมืองมีการเลือกตั้งมีกติการะหว่างการแบ่งอำนาจและก็การถ่วงดุลอำนาจของ3อำนาจเนี่ยอยู่ใน รัฐธรรมนูญอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าหากคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยเนี่ยมาทำให้กติกาเหล่านี้ไม่เคารพ <coughs> กฎหมาย
ครับ
<coughs> ขออภัยครับ
ครับ
<coughs> ไม่เคารพกฎหมายแล้วก็ <coughs> ทำให้ พรรคการเมืองเสียไปหรือว่ากติกาธรรมเนียมปฏิบัตินะในการจัดตั้งรัฐบาลในการใช้เสียงของสภาเสียหายเนี่ยตรงนี้แหละครับเป็นเรื่องรายละเอียดที่อีก4ประเด็นที่ คุณธีรยุทธ์ได้ชี้ครับ
แต่ทีนี้ถ้าเราไปดู สิ่งที่ทางคุณธีรยุทธ์ได้ชี้ในประเด็นแรก
ครับ
แล้วก็มีการนำรายงานของกสม.เข้าไปประกอบด้วยเนี่ย
ครับ
ก็น่าสนใจเหมือนกันไหมคะดร.ว่าสิ่งที่รายงานจากกสม.ชี้แจงเนี่ย เรื่องของ การป่วยต่างๆจะเห็นว่ามีประเด็นเรื่องข้อมูลส่วนบุคคล ที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้
ครับ
อันเนี้ยมันก็อาจจะนำไปสู่การวินิจฉัยที่ อาจจะชัดเจนไม่ได้ไหมคะเพราะว่าไม่มีข้อมูลทางการแพทย์ที่ลึกพออะค่ะ
<coughs> ตรงนี้ก็ในคราวที่แล้วที่เราได้คุยกันนะท่านบรรณวิทย์
ครับครับครับ
บอกว่าการไม่มีหลักฐานนี่ก็คือหลักฐานที่ชัดเจน
อ๋อ
นะข องการปฏิบัติหน้าที่ของผู้เกี่ยวข้องนะฮะเพราะฉะนั้นดูในรายงานก็จะเห็นได้ว่ารายงานกสม.ตอนนี้ก็เปิดนะฮะเปิดต่อ
ใช่ครับ
ค่ะ
สาธารณะแล้วก็มีการอ่านกันว่าบางเรื่องเนี่ยที่ว่าพิสูจน์ไม่ได้เพราะไม่มีรายงานเกี่ยวข้องกับ
ครับ
ทางการแพทย์
การ ทางการแพทย์เลยเนี่ยนะเวชระเบียนต้องมีก็ไม่มีถูกไหมครับแล้วก็
อืม
เรื่องของ รายงาน แพทย์คนไหนเข้าเวรแพทย์คนไหน ตรวจเมื่อไหร่อย่างไรแล้วก็ความเห็น อาการของ ผู้ป่วยณเวลาตรวจนะฮะ แล้วก็บันทึกไว้ต่างๆเนี่ยมันไม่มีนะซึ่งตรงนี้แหละเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ผมขอเรียนอย่างนี้ว่าการที่โรงพยาบาลตำรวจไม่ให้รายงานเหล่านี้ไม่ให้เวชระเบียนหรือไม่ให้
อืม
ข้อมูลตามที่กสม.ขอไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันเท่ากับการปกปิดนะครับเพราะอย่างนี้จะอ้างกฎหมายข้อมูลข่าวสาร
อืม
จะมา เป็นข้ออ้างไม่ได้นะฮะ
ทำไมอะคะ
เพราะว่ากฎหมายข้อมูลข่าวสารของราชการเนี่ย มันเป็นหลักก่อนนะแล้วก็จะมีเรื่องข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลซึ่งออกมาภายหลังเนี่ยออกมาไม่กี่ปีเนี่ยนะตามมาเพราะฉะนั้นเรื่อง
อืม
ของ กรณีคุณทักษิณเนี่ยมันไปเข้าข่ายข้อมูลข่าวสารของราชการพ.ศ. 2543 ที่243นะผมจำ ตัวเลขคาดเคลื่อนอยู่ตรงนี้แหละครับ
ปีไม่ได้ครับครับครับ
อืม
หลักการก็คือว่าข้อมูลข่าวสารของรัฐนี่ต้องเปิดเผยเป็นหลักปกปิดเป็นเรื่องยกเว้นทีนี้เรื่องที่จะเปิดเผยเนี่ยหลักทั่วไปนะฮะ
อืม อืม
ประชาชนเป็นเจ้าของประเทศ
ครับ
เมื่อเจ้าของประเทศเหมือนเจ้าของบริษัทเนี่ยไปขอพนักงาน
อืม
ว่าขอดูรายงานชิ้นนั้นชิ้นนี้หน่อยการทำงานคุณเป็นอย่างไรหลักการต้องเปิดเผยให้หมดนะแต่ถ้าปกปิดเนี่ยเป็นเรื่องยกเว้นต้องอธิบายต่อผู้ที่มาขอหรือประชาชน
อืม อ
ถูกไหมืครับทีนี้อย่างนี้ครับในกฎหมายก็บอกว่าเปิดเผยเป็นหลักก็จริงแต่มีบางเรื่องนะที่เปิดเผยไม่ได้นะก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงนะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ
ม
สถาบันหลักของชาติอะไรต่างๆเขาก็จะกำหนดไว้และก็มี
ครับ
อืม
เรื่องหนึ่งครับที่เกี่ยวกับว่า ถ้าเป็นข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลจะกระทบบุคคลภายนอกนี่นะฮะ ถ้าจะเปิดเผยเนี่ยให้ขอความยินยอมหรือเห็นชอบจากเจ้าของข้อมูลก่อนนะซึ่งกรณีนี้ก็เป็นเรื่องของ
อืม
รายงานการรักษา
ใช่ค่ะ
นะซึ่งเข้าใจว่าเขาอาจจะมีข้ออ้างว่าคุณทักษิณเนี่ย
ไม่ยอม
ไม่ยอมเซ็นยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลที่เ
อืม
ใช่
กี่ยวกับการรักษาตัวเองได้
ใช่ค่ะ
อย่างไรก็ดีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมีข้อยกเว้นเหมือนกัน
ครับ
ว่า
อืม
กรณี เรื่องที่ ไปกระทบส่วนบุคคลแม้นกระทบส่วนบุคคลก็ตามและเจ้าตัวไม่ยินยอมก็ตามแต่ถ้าเป็นเรื่องการใช้ข้อมูลในศาลนะ
อืม
ศาลใช้ข้อมูลของ หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องที่จะต้องไปใช้ดำเนินคดีนะอย่างเช่นปปช.ขอ
ครับ
นะหรือแม้กระทั่งกรรมาธิการของสองสภาขอไปเนี่ยกฎอยู่ในกฎหมายเลยระบุเลยว่าต้องให้
อืม
อยู่ดีใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนะตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่าการปกปิดของ
อืม
โรงพยาบาลตำรวจนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นหน่วยรับผิดชอบเป็นหน่วยงานของรัฐแล้วข้อมูล การ รักษาพยาบาลเนี่ยเป็นข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งกฎหมายบอกว่าถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้ที่เกี่ยวข้องกับรัฐเนี่ยแล้วก็เป็นประโยชน์กับประชาชนส่วนรวม
อืม
อืม
นะสภาขอศาลขอนี่ก็ต้องให้ไงทีนี้ว่า
อืม
กรณีนี้ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะใช้กฎหมายข้อไหนที่จะ ดึงดันที่จะไม่ให้นะฮะ
อืม
หรือสุดท้ายก็คือว่า ไม่ได้ไม่ให้เฉพาะ บางรายการที่คุณทักษิณเนี่ยเขาไม่ยินยอม แต่ หลายๆกรณีผมยังสงสัยนะตั้งเป็นข้อสังเกตว่าอาจจะไม่ให้โดยให้เหตุผลว่ามันไม่มีไม่ได้ทำก็ได้อะไรประมาณนี้ครับ
เออ
อืมเพราะว่า
มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับว่ามันต้องมีทั้ง nurse note ด้วยและอยู่ในคนไข้วิกฤตเนี่ยมันต้องบันทึกเฉพาะแค่อุณหภูมิเนี่ยทุกครึ่งชั่วโมงอยู่แล้วแล้วพยาบาลคือใครอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วเครื่องมือในห้อง วิกฤตเนี่ย
ครับ
มันมีกี่อย่างมันต้องมีอยู่แล้วเป็นเบสิก
ครับ
แล้วใครเป็นคนใช้ล่ะ
อือฮึ
แล้วเสรีเขาไปเขาบอกเขาเห็นนะว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
เสรียังเป็นพยานได้นะฮะเสรีพิสุทธิ์เนี่ยนะครับ
อือฮึ ครับ
พอดีเขารุ่นน้องผมปีสนิทกันมาก
อือฮึ
ก็เลยเรียกเขาเสรีเฉยๆเนี่ย
ครับ
อืม
ก็กรณีตรงนี้ที่น่าสนใจก็คือว่า มันก็มี รายงานกสมนี่แหละที่ได้ชี้ประเด็นนะ
ครับ
ผมก็ไม่ได้คิดว่ารายงานกสมอันเดียวเนี่ย จะสามารถสรุปข้อเท็จจริงได้ทั้งหมดแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยรายงานของกสมซึ่งเป็นองค์กรอิสระที่เราเชื่อถือได้นะมีกรรมการ
ครับ
ตามรัฐธรรมนูญรองรับเนี่ยนะก็มี
ครับ
เกียรติภูมิแล้วก็ได้มาด้วย วิธีการตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นที่น่าเชื่อถือและเป็นอิสระแทรกแซงไม่ได้แล้วก็ทำเรื่องนี้โดยตรงเรื่อง สิทธิมนุษยชนโดยตรงเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาก็รวมคนที่มีประสบการณ์หลากหลายนะมีทั้งนักกฎหมายมีทั้งนักสังคมศาสตร์มีทั้ง นักจิตวิทยามีทั้งนักเคลื่อนไหวทั้ง
ครับ
ในอดีตที่ผ่านมานะเพราะฉะนั้น
อืมใช่
คนเหล่านี้เนี่ยก็มีหลายมุมมองที่ได้มาค้นหาข้อเท็จจริงให้เรานะอย่างไรก็ดีตรงนี้เนี่ยก็มีเรื่องที่ร้องผ่านไปยัง ผู้ตรวจการแผ่นดินก็มีนะแล้วก็มีการ ดูข้อเท็จจริงแล้วก็
อืม
หาข้อมูลเบื้องต้นพอสมควร รายงานที่เข้าสู่ การมาธิการ สิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคของวุฒิสภาในสมัยที่แล้วท่านสมชายแสวงการเนี่ยข้อมูลมหาศาลเลยนะคือมหาศาลในแง่ที่ว่ามันครบถ้วนแล้วก็ลงลึกนะ มีการเรียกแพทย์มาด้วยมาให้ความเห็นอะไรต่างๆด้วยนะแล้วก็ข้อมูลแวดล้อมณปัจจุบันซึ่ง <coughs> เป็นพยานบุคคล ในหลายกรณีนะไม่ว่า กรณีที่ ท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทได้ เปิดเผยขึ้นมานะ
ใช่ใช่ครับ
หรือแม้กระทั่ง ถ้อยคำ ได้แสดง ให้เห็นพฤติการของเจ้าที่ของรัฐของ ท่านรองวิษณุเครืองามบอกว่า
อืม
อืม
มานึกว่าป่วยแค่ 2-3 วัน แล้วก็ไม่ได้มีรายงานว่า
อืม
เจ็บป่วยกระทั่งที่เฉียดตายถ้าไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลแม้วันเดียวก็จะ อาจถึงแก่ชีวิตได้อะไรไม
อ่ะเออ่
มีนะแล้วก็
ฮะฮะ
การให้ถ้อยคำของท่านแม้ว่าสั้นๆเนี่ยมันก็บ่งชี้ให้เห็นว่า ท่านไม่ต้องรับผิดชอบเพราะว่าท่านก็รับรายงานแค่นี้แล้วก็ท่านต่อมาท่านก็หมด ความรับผิดชอบดูแลท่านไม่ได้เป็นรองนายกและเป็นรัฐมนตรี ต่อไปอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยบอกว่า ลงมาแป๊บเดียวทำไมไปอยู่โรงพยาบาลได้เลยเนี่ยเพราะฉะนั้นจริงแล้วมันต้องมีขั้นตอน
อืม
มันต้องมีรายงานซึ่ง
อืม
ใช่
รายงานเหล่านี้เนี่ยนะมันบ่งชี้ว่ามันมีหรือไม่มีอีกเหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
ซึ่งผมก็คิดว่า ตรงนี้ประกอบกันนะทำให้ เรามีประเด็น ประชาชนมีประเด็นข้อสงสัยเลยครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วในท้ายที่สุดเนี่ย จริงๆแล้ว ติดคุกจริงหรือไม่อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งนะหรือเข้าไปนานแค่ไหนอยู่ตรงไหนอย่างไรนะหรือว่าการ
อืม
อยู่ในชั้น 14 เนี่ย อาจจะไม่ได้อยู่เลยก็ได้ นะฮะเพราะว่า
อืม
ไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีเครื่องมืออะไรเลยแล้วก็การไปเนี่ย
อืม
เมื่อไม่มีคนกักบริเวณไม่มีผู้ควบคุมนะฮะแล้วเนี่ย
ครับ
การนัดหมายที่โชว์ภาพออกมาเนี่ยอาจจะเป็น เฉพาะกรณีของผู้ป่วยนะแสดงให้ดูหรือเปล่านัดกันก็นัดทางกันทางแชทไลน์
ใช่
นัด ท่านเสรีพิสุทธิ์2 ครั้งเนี่ยนะก็ไปตามนัดไงเพราะว่ามีการมีนัดแต่ว่าถ้าไม่ได้นัดคนอื่นไม่ได้นัดใครซึ่งไม่มีรายงานไม่มีบันทึกเลย
ใช่ ใช่
นะ
อืม
นอกจาก ไม่มีกล้องวงจรปิดให้ดูแล้วก็ไม่มีทะเบียนการเยี่ยมคนเลยซึ่งนี่เราก็ตั้งข้อสังเกตไว้
ใช่
ว่าถ้าเจ็บป่วยขนาดนั้น ลูกเมียญาติพี่ คนเคารพนับถือกันก็ต้องไปหาไปดูแลคนใกล้ตาย
อา ใช่ค่ะ
เออไม่ใช่ไปยังไปเที่ยวต่างประเทศอยู่พ่อกำลังจะตายอยู่ไปอยู่ต่างประเทศ
นะฮะคน ช่วยตัวเองไม่ได้ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
แล้วหมอเฉพาะทางใครที่แทงวันนั้นว่าเป็นอันเนี้ยไม่ใช่เอาแพทย์เวรแทงไม่ได้หรอกแพทย์เวรไม่ใช่เป็นหมอเฉพาะทาง เจ็บป่วยขนาดนั้นเนี่ยต้องหมอเฉพาะทางแล้วสมมติเป็นโรคหัวใจก็ต้องหมอเชี่ยวชาญโรคหัวใจเลยเป็นโรคปอดก็ต้องหมอเชี่ยวชาญโรคปอดเลยเพราะว่าอีตาวิษณุแกบอกก็นี่อาจตายได้นะมันต้องเซ็นกันมาแล้วคนไหนอ่ะ
ครับ
อืม
อ่า
ก็ถ้าค่ะ
แล้วเครื่องมือเนี่ย คุณมีการ move ออกไปหรือเปล่า ชั้น 14มันไม่ได้มีเครื่องมือนะ
ก็ นั่นเนี่ยก็ทำให้เราเข้าใจว่า น่าจะมีประเด็นที่ต้องตรวจสอบ กัน
อืม
มากขึ้นนะฮะ
แล้วเขาก็จับผิดมากแล้วนะฮะ
ครับ
เขาบอกเขาไม่เคยเห็นรถของราชทัณฑ์เข้าออกเลยแล้วเปลี่ยนกะยามยังไงเพราะอย่าลืมนะครับ
ครับ
นักโทษหนึ่งคนคนดูตั้งกี่คนนะ
ครับ
แล้วเปลี่ยนกะตลอดเท่าไหร่แล้วต้องถ่ายภาพทุกครึ่งชั่วโมงไอเวรที่ไหนถ่ายอ่ะ
คือคุณเสรีพิสุทธิ์ก็บอกว่าสองครั้งเนี่ยครั้งแรกมาเจอข้างนอกท่านเดินมาเองนะไม่
อืม
อ่ะ
ได้ต้องหามมาหรือใช้ไม้เท้าอะไรมาท่านก็มาหาอีกจุดหนึ่งนะขึ้นบันไดมีด้านขวามีห้องอะไรต่างก็มาพบแล้วก็ครั้งที่สองได้เข้าไปในห้องที่นอนอยู่แต่ห้องที่นอนอยู่ก็ไม่มีเครื่องมือแพทย์เลย
ครับ อ่ะ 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 เออ
เนี่ยมันก็เลย
อืม
ประชาชนก็เลยสงสัยนะครับว่ามันมีหลายประเด็นเหลือเกินเพราะฉะนั้นเรื่องนี้แหละต้องต่อจิ๊กซอว์ต่อภาพให้เห็นข้อเท็จจริงให้ได้นะว่าจริงๆแล้วนะไม่
ค่ะ
เคารพพระบรมราชโองการนะ ไม่ติดคุกจริงหรือเปล่าหรือว่า เคารพแต่ว่า เบี่ยงเบนนะ หลบเลี่ยงนะแล้วก็ให้ข้อเท็จจริงอันเป็นเท็จนะเพื่อที่จะ
อืม
อ้างว่า เจ็บป่วยสาหัสนะไม่อยู่ในคุกแล้วก็ไปอยู่ในโรงพยาบาลซึ่งเมื่ออยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะถ้าไม่ได้ป่วยจริงเนี่ยก็จะมีประเด็นตามมาอีกเยอะแยะมากมาย
อืม อืม อ่า
นะถ้ามีหลักฐานพิสูจน์ออกมาได้ครับ
แต่ถ้าเราดูจากแพทย์ผู้รับตัวคุณทักษิณเขาชี้แจงเนี่ยนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าเรือนจำเนี่ยส่งผู้ต้องขังมารับการรักษาด้วยอาการแน่นหน้าอก เหนื่อยหอบปริมาณออกซิเจนต่ำก็เลยตอบรับให้ส่งตัวมาตรวจได้แล้วก็รับแจ้งทางโทรศัพท์อีกครั้งว่าเนี่ยตอนนี้ห้องคนไข้เนี่ยเต็มทุกอาคารเลยก็เลยให้ส่งไปห้องใดๆที่ยังว่างนะตอนนั้นคุณทักษิณเนี่ยสวมหน้ากากออกซิเจนและยังสื่อสารรู้เรื่องแต่ตอบสนองช้า เพราะฉะนั้นห้องที่คุณทักษิณรักษาตัวเนี่ยเขาชี้แจงว่าเป็นห้องพิเศษระดับปกติ ไม่ใช่ห้องใหญ่หรือมีอัตราค่าห้องที่แพงที่สุด ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ต้องว่ากันด้วยข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่า จากที่เราเห็นหน้าข่าวนะฮะข้อมูลต่างๆว่าปิดชั้น 14 ทั้งชั้น
เออ
อืม
นะคนไม่ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เออ
ก็ในช่วงนั้นเนี่ยข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรก่อนนี้ปีที่แล้วปีก่อนนู้นที่คุณทักษิณยังไม่มาเนี่ยห้องนี้ใช้ทำอะไรอย่างไรแล้วทำไมหยุดภารกิจเหล่านั้นอะไรอย่าง
อืม
อืม
นี้เป็นต้นนะครับแล้วก็เรื่องของ ที่เกี่ยวข้องอะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องก็คือว่า มันต้องมีระเบียบปฏิบัติอะไรอย่างไรนะฮะแล้วก็ไม่ใช่ว่า วันนี้รุนแรงและอีกวันหนึ่งมันจะหายเลย
เออมันจะเป็นไปได้ไง
และอีกวันหนึ่งก็รุนแรงแล้วอะไรอย่างนี้ฮะคือมันต้องดูความสอดคล้อง
เออ เออ
อืม
ของ อาการที่เกิดขึ้นจริงและรายงานของเจ้าหน้าที่ซึ่ง
ทางการแพทย์
มันจะย้อนแย้งกันไม่ได้นะซึ่งตรงนี้ครับผม
อืม
ใช่ครับ
คิดว่าเมื่อเรื่องนี้เนี่ย มีการชี้ประเด็นนี้เป็นหลักเข้าสู่ ศาลรัฐธรรมนูญนะอีกทางหนึ่งก็ไปที่ปปช.โดยมีฐานที่กสม.และผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภาแล้วก็
อืม
ถ้าจะเรียกข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถเรียกได้หลายหน่วย
อืม
และพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องได้เยอะเนี่ยนะผมคิดว่าตรงศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคือปปช.เนี่ยท่านจะเน้นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีการทุจริตหรือไม่ช่วยเหลือกันหรือไม่
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เกือบจะครบถ้วนแล้วอย่างไรก็ดีถ้าเป็นการเรียกหน่วยงานนะแล้วก็หน่วยงานปฏิเสธอะไรไม่ได้นะฮะรวมทั้ง ผู้เกี่ยวข้องในส่วนอื่นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านจะสามารถที่จะเรียกแล้วก็คนอื่นปฏิเสธไม่ได้นะตรงนี้แหละ
อืม
ผมคิดว่าทั้งสองส่วนนี้นะไม่ว่าจะเป็นปปช.ซึ่งปปช.
เมื่อทำรายงานแล้วอะไรแล้วเนี่ย ศาลก็เรียกดูปปช.ได้อีกทีหนึ่งถูกไหมครับมันก็จะมารวมกันที่ศาลรัฐธรรมนูญแต่ตรงนี้ก็เป็นประเด็นครับเมื่อข้อเท็จจริงครบแหละคราวนี้แหละครับก็วินิจฉัยตามประเด็นของ
อืม
คุณธีรยุทธ์ได้เลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย <coughs> เข้าข่ายหรือไม่เข้าข่าย
อืม
ไม่เชิดชูรักษาไว้นะซึ่งเกียรติยศเกียรติภูมิหรืออะไรครับขัดพระบรมราชโองการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ
โอ้โหไปใหญ่
หรือไม่อย่างไรซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็จะมีประเด็นที่เป็นรูปธรรมเนี่ยครับ
อืม
ผมได้ ให้เหตุผลแล้วก็เห็นด้วยกับอาจารย์เจตก็ดีนะหรือก็เห็นด้วยกับคำบรรยาย
ครับครับ
ฟ้องหรือคำร้องของคุณธีรยุทธ์พอสมควรในเรื่องของ ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการกระทำแบบนี้นะครับอันนี้ก็น่าสนใจครับ
อืม
ครับ
อืม เดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะจะให้ดรเนี่ยเปรียบเทียบหน่อยเพราะในขณะนี้เราได้เห็นท่าที
ครับ
action ของรัฐบาลต่อ The Icon Group เนี่ยโอ้โห รวดเร็วทันใจปานกามนิตหนุ่มมากเลยนะคะแต่ว่าพอเป็นกรณีคดี
ครับ อือฮึ
85 ศพตากใบ
อือฮึ
โอ้โห นี่จะหมดอายุความอยู่รอมาร่อแล้วนะคะหรือกรณีเขาเรียกกันว่าเทวดาสคบแต่นี่นักโทษเทวดาชั้น
อือฮึ อือฮึ
14
อือฮึ
ทำไมการปฏิบัติถึงแตกต่างกันเหลือเกินและรวมไปถึงกรณีล่าสุดที่นายทะเบียนออกมาชี้เรื่องยุบพรรคเพื่อไทยด้วยว่าจะมีความไปพ่วงอย่างไรกับกรณี1ใน
อือฮึ อืม
6 ที่ทางคุณธีรยุทธ์ยื่นไปนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
ครับครับ